ใช้ไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน เขียวขจีดินน้ำใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ พืชสวน ไม้ดอก ไม้ประดับ เพียงใช้แค่ ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สามารถใช้ได้ถึง หนึ่ง ไร่ รับประกันพืชโตเร็ว แข็งแรง โรคแมลงไม่กวนใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต จากปกติ หนึ่ง ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้จัดไป สอง ขวดจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น แถมเพิ่มให้อีก หนึ่ง ขวดสามขวดนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ซื้อ สอง แถม หนึ่ง แบบนี้ ไม่คุ้มได้ยังไง หนึ่ง ขวดสามารถใช้ได้ถึง ห้าสิบ ไร่ แต่วันนี้เซตนี้ สาม ขวดใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ตกเฉลี่ยแล้วไร่ละ แปด บาท ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน ถ้ายังไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไร ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อน ปรึกษาได้ไม่คิดเงินนะคะ